ขอให้ชนะใจตัวเองได้อีกครั้ง ถ้าพรุ่งนี้ ไม่รู้จะมีเรื่องพลาดพลั้ง ก็นึกถึงว่าที่ผ่านมาก็เคยพลาดพลั้งและจะไม่พลาดพลั้งซ้ำๆเดิมๆขอเจริญพรวันนี้วันพระ อย่าเอาดีเข้าตัว อย่าเอาชั่วเข้าคนอื่น อย่าดีแต่ตัว และมองคนอื่น ชั่วไปหมด วันนี้วันพระ ขอให้ฝึกละอะไรที่รู้สึกว่า ยิ่งยึดมั่นถือมั่น ยิ่งกอดหนักไปกว่าเดิม วันนี้วันพระ ขอให้เริ่มต้นด้วยการมีศีล วันนี้วันพระ ถ้าหากว่ามีอะไรที่รู้สึกว่า มันหนักๆก็ขอให้พยายามฝึกละ อะไรที่หนักมันก็จะเบาลงโดยปริยาย ในวันนี้พระอาจารย์ยังอยู่ต่างจังหวัด นะแต่ก็เช้านี้จะได้กล่าวคำถวายจีวรโดยพร้อมเพรียงกัน นะพระอาจารย์จะให้ลูกศิษย์ได้นำ ได้หาผ้าไตรจีวร และได้นำปัจจัยไปเปลี่ยนเป็นผ้าไตรจีวรแล้วก็นำผ้าไตรจีวรไปถวายเป็นกองกลางของสงฆ์ นะขอให้เราทุกท่านได้เป็นเจ้าภาพไตรจีวรร่วมกันโดยที่โยมไม่ต้องออกอะไรนะ นะถ้ามีภาพพระอาจารย์ไปอยู่ตรงไหนแล้วไปขอเรี่ยไรอะไรก็อย่าหลงเชื่อ นะพระอาจารย์ไม่ได้ขอเรี่ยไรอะไรใคร นะได้เพียงแค่ว่าตั้งใจ ในทุกๆวันพระมีอะไรกิจกรรมเล็กๆที่จะเป็นบุญร่วมกัน นะเพียงแค่ทุกท่านได้อนุโมทนาก็นับว่าเป็นบุญแล้ว วันนี้ขอเริ่มต้นด้วยคำที่ว่า วันนี้วันพระมาฝึกละฝึกสละสิ่งที่เป็นมลทินในใจ อะไรที่มันเลอะเลอะ รกๆในใจก็พยายามสละทิ้งไปเพราะถ้าชีวิตมันจะเบาได้ มันก็จำเป็นที่จะต้องฝึกตัดใจจากอะไรที่จะมาเสริมให้กิเลสของเรามันเติบโต นะขอให้อย่าเอาดีเข้าแต่ตัวแล้วก็อย่าเอาชั่วโยนเข้าคนอื่นเขา เราทุกคนก็ล้วนแต่รักสุข เราทุกคนก็ล้วนแต่หวังความสงบในใจด้วยกันทั้งนั้นเลย นะวันนี้จึงขอให้ตั้งใจกล่าวคำถวายไตรจีวรโดยพร้อมเพรียงกัน อิมานิ มะยังพันเต ติจีวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ไตรจีวร ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น พร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร สิ้นกาลนาน ขอการฝึกละ ขอการฝึกสละ ในการครั้งนี้ เป็นการฝึกตน ให้สละ สิ่งที่เป็นมลทินในใจ ขอพยายามฝึกตัดใจ จากอะไรที่เป็นของเรา รู้สึกว่าเป็นของเรา เพื่อละความตระหนี่ ความหวงแหน ในสิ่งทั้งหลาย ขอฝึกตัดใจ เพื่อเกิดความสงบใจ และเกิดปัญญา รู้แจ้งในสัจจะ ถึงซึ่งความพ้นทุกข์ ในการเบื้องหน้า สาธุ บัดนี้ วันนี้วันพระนะก็ขอให้เราทุกท่านได้พยายาม ลองตรวจสอบดูซิว่าอายุยิ่งมากขึ้น มีอะไรที่รู้สึกว่าชีวิตมันยังหนักเหลือเกิน นะมองหิน มองก้อนหินข้างถนนก็แล้วกันเห็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆก็นึกถึงว่าหินเขาก็วางอยู่ตรงนั้น ถ้าเราไปแบกไว้ ก็คงจะหนัก แต่ถ้าเราไม่ไปแบกมาไว้ก็คงจะไม่หนักอะไร สายตาคนก็เหมือนกันคำพูดคำจาคนก็เหมือนกัน นะอะไรที่มันไม่น่าจะต้องหนัก นะข่าวคราวคนโน้นคนนี้ในทีวีใน นะช่องต่างๆ บางทีเรื่องของสามีเขาภรรยาเขา สามีเขายังไม่ทุกข์ใจกับเรื่องภรรยาเขาเท่าไหร่แต่คนก็ทุกข์ใจกันมากมาย กับเรื่องของภรรยาของสามีที่ไม่ได้ทุกข์ใจกับเรื่องของภรรยา อะไรที่ไม่ควรจะหนักก็อย่าให้มันหนักกับชีวิตของเราเลย นะวันนี้วันพระจึงขอให้เราทุกท่านได้ตั้งใจประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรม มีความสุขความเจริญตามสมควรแก่เหตุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวะทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง ขอเจริญพรวันพระวันนี้